แอนอรดีได้แชร์โพสต์จากหมอลำสตอรี่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโพสต์นี้เป็นโพสต์ที่คุณแอนอรดีเนี่ยเคยโพสต์ไว้
ค่ะ
ซึ่งโพสต์นี้บอกว่า ชีวิตฉันเดินมาไกลมาก ไกลจนจำทางกลับไปข้างหลังไม่ได้แล้ว และฉันก็จะเดินไปข้างหน้า ข้างหน้าเท่านั้น นี่แอนอรดีได้แชร์โพสต์นี้ปุ๊บ
อืม
มันก็โอเคเราก็เข้าใจได้ว่าเป็นแชร์โพสต์ปกติ
ค่ะ
ว่าเราชื่นชอบโพสต์นี้อยากจะแชร์โพสต์ของตัวเอง อยากจะแชร์โพสต์ที่ตัวเองเคยโพสต์ไปใช่ไหม
ค่ะ
แต่ทุกคนหลุดโฟกัสค่ะ ไปโฟกัสตรงคนมาคอมเมนต์
ค่ะ
บอยศิริชัยค่ะ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ขอเดินไปด้วย ขอเดินไปด้วยนะครับ
อื
นี่
คนโฟกัสตรงนี้ใช่ไหม
อู้ใช่แล้วย่าก็ไปเห็นตรงนี้แหละแล้วย่าแบบว่า
อือ
เราเนาะก็มองบนเลย อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่
อิจฉาละสิ
อะไรอย่างเงี้ย
กระเทยอิจฉาค่ะพี่น้องค่ะ
ใช่ คือเราไม่ได้อิจฉาแบบนั้นคุณแม่คือเรารู้สึกว่าเราเห็นถึงความใส่ใจเพียงบางครั้งแค่คอมเมนต์แบบนี้เราก็รู้นะคุณแม่ค่ะว่ามันคือความใส่ใจของคนของคู่รักกันคุณแม่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
บางครั้งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนบางครั้งเนี่ยตรงนี้แหละมันเป็นเขาเรียกว่าน้ำชโลมจิตใจ
ค่ะ
น้ำชโลมจิตใจหล่อเลี้ยงความรักของเราสองไปตลอดอย่างเงี้ยคุณแม่ค่ะแล้วดิฉันก็เลยเห็นแบบนี้ดิฉันก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยปลื้มปริ่มดิฉันก็เลยปลื้มปริ่มฉันบอกว่าโอ๊ยวาสนาแอนอรดีจริงๆ
ค่ะ มองบน ค่ะ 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 พูดถึงแอนอรดีกับบอยศิริชัยเนาะ
ค่ะ
กะได้ฉายาอยู่แล้วว่าเป็นคู่รักแห่งปี เป็นคู่บุญ เป็นคู่บุญญาวาสนากันอีหลีแล้ว
ค่ะ
บอยศิริชัยนี่เพิ่นสิเป็นคนที่ใส่ใจ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของภรรยามากๆแม่นบอยศิริชัยแล้วก็
ค่ะ ค่ะใช่
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ค่ะส่องโมเมนต์ใดค่ะบอยศิริชัยบ่ว่าสิไปออกงาน หรือไปหยังก็สร้างเคียงคู่กับแอนอรดี เพิ่นสิเป็น ผู้ชายที่ดูแลอบอุ่นนะยายา
ค่ะโรแมนติก
อา
เป็นผู้ชายโรแมนติกคุณบอยศิริชัยเป็นผู้ชายโรแมนติกเป็นผู้ชายที่
ใช่
ผู้หญิงหลายๆคนทวินหาเป็นผู้ชาย
ค่ะบางคน เคยเห็นไหมที่เขาบอกว่าบอยศิริชัยไม่น่าจะมีคนเดียวในโลกอืม
ใช่คุณแม่ขา
มีแต่คนสิ เนาะ
แล้ว
แต่ก็เป็นวาสนาของคุณแอนอรดีจริงๆค่ะพี่น้อง
นั่นแหละ แต่นั่นแหละแต่อย่างไรก็ตามก็คือก่อนหน้านี้ซึ่งจะมีโพสต์โพสต์หนึ่ง
ค่ะ
ที่ วาสนาคุณแอนนี่แหละโพสต์ถ้าจำไม่ผิดคุณแอนโพสต์วาสนาแอนอรดีคือโอนเงินจากนายผู้กันปุริสาย100,000
ค่ะ
บาทธนาคารธกสดิฉันจำได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ฉันก็ไปอ่านดูค่ะฉันแบบป๊าด100,000 บาทก็คือประมาณว่า ทุกวันนี้เขาชอบใช้วลีแบบว่าคำแบบว่าวาสนาไผ่น้ออะไรอย่างนี้นะแม่เนาะแล้วตอนนี้ก็คือแอนอรดีก็เลยว่าวาสนาแอนอรดี
ค่ะ
คุณแม่ขาที่มีสามีโอนเงินให้
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย100,000 บาทเนี่ย
ถือว่าเป็นอิหยังที่แบบใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่เด้ยาย่าที่มอบว่าที่เราเรียกว่าเป็นความอบอุ่นเป็นความรักเป็นความเสมอต้นเสมอปลายก็คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีต่อกันแต่ละมื้อแต่ละวันนี่เดะ
ค่ะคุณแม่ขา ค่ะคุณแม่นี่แหละเขาต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เราก็อยากเห็นแฟนคลับก็อยากเห็นแฟนคลับในบ้าน
อืม ค่ะ
AB ต่างๆเนี่ยก็คือทุกคนชอบโมเมนต์แบบนี้คือ
แม่นค่ะ
ชอบการเอาใจใส่การดูแลซึ่งกันและกันเรื่องเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะคุณแม่ขา
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละทุกคนอยากเห็น
คือ หวานตั้งแต่ ตหวานตั้งแต่ก่อนหน้าที่สิแต่งงานเท่าซุมื้อนี้ก็ยังเสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะคุณแม่
ยังหวานเหมือนเดิม
ใช
กับช่อบเวลามีโมเมนต์ที่แบบไปทำการแสดงถ้าแฟนเพิ่นสิลงจากรถหรือว่าภรรยาสิลงจากรถ บอยศิริชัยสิไปยืนอยู่ข้างๆคันบ่จับมือก็ไปกางร่มให้คือมันเป็นอิหยังที่เล็กๆน้อยๆน่ะญาญ่าแต่มันเป็นอะไรที่ดูแล้วมันมีความสุขนะ
ใช่ นี่แหละถึงบอกว่าเราก็เลยหยิบยกตรงนี้ขึ้นมาอยากจะพูดถึงสักหน่อยสำหรับคุณแอนอรดีแล้วก็คุณบอยศิริชัย
อืม ค่ะ ค่ะ
แค่คอมเมนต์กันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า และซึ่งเราก็เห็นบ่อยๆเวลาคุณบอยศิริชัยเขาจะชอบไปส่องดูภรรยาเขา
ค่ะ
อย่างคุณแอนแสดงสดอยู่อีกที่หนึ่งคุณบอยก็จะเข้าไปส่องอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้เคยเห็นนะคะเคยเห็น คุณแอนร้องในใจอยากได้สอง คุณบอยก็เลยบอกมาเป็นใคร
<chuckles> เออ
อะไรยังไงไม่ยอมไม่ได้เออเข้าไปแซวคือ
เข้าไปแซวอืม อืม
เราเห็นถึงความใส่ใจความน่ารักคือแอบส่องภรรยาตลอด
แม่นค่ะ
ถ้าเป็นไปได้คือถ้าไปด้วยกันได้ก็จะไปแต่บางงานก็ต้องแยกกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เนาะนี่แหละเราเห็นถึงความน่ารักของคุณแอนแล้วก็คุณบอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นอิหยังที่แบบ
นี่คุณแม่
น่าประทับใจค่ะพี่น้องทุกโมเมนต์ที่สองคนนี้อยู่นำกันเป็นอิหยังที่ คนไทยทั้งโลกคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอิจฉา
ทั่วโลกแต่แม่เขามีแฟนคลับทั่วโลกนะ
ค่ะ เออทั่วโลกก็ได้เนาะไม่น่าเกลียดนะ
บ้าน AB เขามีแฟนคลับทั่วโลกไม่น่าเกลียดนะ
เออจริงๆค่ะ
จริงๆสำหรับคุณแอนกับคุณบอยคือตอนนี้เป็นขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้เนาะอย่างล่าสุดก็คือที่เรารู้กันก็คือไปนั่งแท่นโค้ชของหมอลำไอดอลนะคุณแม่ขา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าลูกทีม อยากจะบอกเลยว่าลูกทีมเวลามาเนี่ยโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
มีใครเป็นไอดอลทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดพี่แอนอรดีเป็นไอดอล
พี่แอนอรดีค่ะ อืม
พี่แอนพี่แอนใครถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูรายการแบบ ที่ on air ออกมาแล้วเนาะคุณแม่ค่ะไปดูย้อนหลังได้นะคะเกือบจะทุกคนเลยว่ามีใครเป็นไอดอลก็คือมีพี่แอนอรดีเป็นไอดอลจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพูดถึงแอนอรดีจักหน่อยยะยะ แอนอรดีนี่ก็เพิ่นสิมีมื้อนี้เนาะก็เห็นโพสต์เมื่อกี้นี่แหละคือ
อือฮึค่ะ
ชีวิตฉันเดินมาไกลมากแล้วเนี่ย่
ใช
เออก็ไกลจริงๆอะลองย้อนสิไกลมากเลย
ใช่ คือต้องบอกว่าเราเคยนำเสนอเรื่องราวของคุณแอนอรดีซึ่งบางเรื่องเราก็ไม่รู้มาก่อนเนาะ
ค่ะ
เราก็ได้รู้เรื่องราวของคุณแอนอรดีมาพอสมควรซึ่ง
ค่ะ
ก็ไปนั่งดูจากคุณแอนไลฟ์สดนี่แหละคุณแอนได้ไลฟ์สดผ่าชีวิตตัวเองเลยว่าเอ๊ะตัวเองผ่านอะไรมาบ้าง
อืม ค่ะ
คือทุกคนน่ะมองชีวิตแอนคุณแอนน่ะว่าเป็นชีวิตที่ดีที่น่าอิจฉา
ค่ะคือมามองตอนที่คุณแอน
อืมเขาสุขสบายแล้วอืม
อรดีสุขสบายแล้ว บ่เบิ่งสมัยตั้งแต่ตอนที่เพิ่น ค่าแรง
ล้มลุกคลุกคลานเนาะล้มลุกคลุกคลานมากว่าที่จะเป็นศิลปินโด่งดังในปัจจุบัน
ล้มลุกคลุกคลาน ค่ะ ค่ะ
คุณแอนก็เริ่มจากติดลบเช่นกัน
แม่นค่ะ
ติดลบเช่นกันกว่าจะก้าวไต่เต้าขึ้นมาค่าตัว300
ค่ะ
ค่าตัว300 บาท
นั่นล่ะค่ะ
ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพัฒนาฝีมือตนเองขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจับพลัดจับผลูแล้วจะมาเป็นแอนอรดีเลยก็
ค่ะ
ไม่ใช่
นี่แหละค่ะที่แบบน้องๆที่เขามาเป็นศิลปินใหม่ที่บอกว่ามีพี่แอนเป็น
อืม ค่ะ
idol น่ะบ่แปลก มี
ค่ะ
พี่แอนอรดีเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ
ค่ะ ใช่นั่นแหละค่ะก็เป็นเรื่องราวของคุณแอนอรดีและเป็นโมเมนต์ที่น่ารักๆเราก็ชื่นชมคุณแอนจริงๆที่คุณแอนออกมาแชร์โพสต์นี้คือคุณแอนอาจจะสื่ออะไรบางอย่างก็ได้ว่าแบบเออฉันก็เดินมาไกลจริงๆแหละ
ค่ะ อืม
ฉันจะกลับไปข้างหลังไม่ได้แล้วนะชีวิตฉันเนาะ
อืม
จึงถึงแม้จะเจออุปสรรคใดๆก็ตามฉันจะไม่คิดถึงมันอีกแล้วข้างหลังเพราะข้างหลังคือบทเรียนของคุณแอนจริงๆใช่เยอะจริงๆคุณแอนเยอะจริงๆ
ค่ะ แต่ก็ผ่านมาเยอะจริงๆสำหรับ เยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะสำหรับแอนอรดีกับคุณบอยศิริชัยคือ ล้มลุกคลุกคลานมาเจออุปสรรค
คุณบอยก็แน่น คุณบอยก็เยอะค่ะ
หนักแน่นมาก
คุณบอยก็เยอะ ทำเอง ลงมือทำเองทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะเป็นศิริชัยใจเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหนักหน่วงเหลือเกิน กว่าจะเป็นแอนอรดีในทุกวันนี้ก็หนักหน่วงเหลือเกิน
หนักหน่วง อืม ค่ะ
แล้วกว่าจะมาเป็นบ้าน AB ที่ให้เราได้แบบชื่นชมชื่นชอบ แล้วก็ให้เราได้หลงรักเนี่ย ก็ยากลำบากพอสมควรกว่าที่ทั้งคู่จะมาเป็นบ้าน
ค่ะ
AB ให้เราได้ชื่นชมกันอย่างในทุกวันนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายคุณแม่ฝากเป็นกำลังใจให้ AB หน่อยค่ะ
ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านฮักบอยศิริชัยบ้าน AB ทุกผู้ทุกคนค่ะกะให้ฮักในตัวศิลปินที่เราชื่นชอบอย่างเช่นแอนอรดีและบอยศิริชัยค่ะ เพิ่นเป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องๆหลายคนที่เอาเยี่ยงอย่างคุณบอยคุณแอนนะคะกะฝากเป็นกำลังใจให้แอนบอยนะคะ
ค่ะ
อยู่ เคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับ FC ไปจั่งซี้ตลอดไปค่ะ
ค่ะสุดท้ายนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ